และนี่คือด้ามสแตนเลสอเนกประสงค์ ยืดหดได้ตามต้องการนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายขนาดนะครับ มีให้เลือกใช้หลากหลายขนาดเลย เดี๋ยวจะยืดให้ดูนะครับ ยืดให้ดู นี่บิดทีนึงแล้วยืดขึ้นไป เห็นไหมครับ มันยืดได้แบบนี้เลยยาวๆนะ ตัวเนี้ยเซียนเอกยืดแล้วบิดนะ มันจะล็อกพอดี ยืดปุ๊บบิดนะ เนี่ยยืดขึ้นไปเห็นไหมนี่ยืดขึ้นไปเห็นไหมพอสุดปุ๊บ บิดทีนึงนะครับ ยืดแล้วบิดนะครับ นี่ครับ มีให้เลือกหลากหลายขนาดยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นปะยาวๆแบบนี้เลย ยาวจัดเลยนะ เห็นปะนี่ยาวจัดเลยนะ นี่ตัวนี้ของดีนะครับ ต้องบอกเลยว่าของดีนะครับ แล้วมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสแตนเลสแท้ๆเลยนะ ไม่ขึ้นสนิมนะครับเซียนเอกรับประกันเลยเพราะว่าทดลองใช้งานมาเป็นปีแล้วตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานข้อต่อแข็งแรงนะนี่เห็นไหมครับ บิดทีนึงแล้วรูดเห็นไหมครับแล้วบิดทีนึงแล้วรูดนะครับ บิดทีนึงแล้วรูดลงมาเห็นไหมครับบิดทีนึงแล้วรูดลงมานี่จบเลยนะครับ รอบนี้นะครับสำหรับเจ้า ด้ามนะครับอเนกประสงค์ยืดหดสแตนเลสอันนี้เซียนเอกจะปักไว้ให้2ตะกร้านะครับสำหรับตะกร้าที่1นะครับฟังดีๆนะตะกร้าที่1เนี่ยเป็นตะกร้าราคาถูกนะครับเซียนเอกก็จะปักไว้ให้นะ2ตะกร้าตะกร้าที่1เป็นตะกร้าราคาถูกนะครับจะมีเฉพาะตัวด้ามนะครับตัวด้ามอย่างเดียวนะตัวด้ามตัวนี้อย่างเดียวนะครับไม่มีหัวนะไม่มีอุปกรณ์ไปให้ และก็ความยาวเนี่ยมี ไม่กี่ขนาดนะครับนี่เป็นตะกร้าที่1นะครับแล้วก็ตะกร้าที่2ตะกร้าที่2เนี่ยจะมีความยาวให้เลือกตั้งแต่3เมตรไปจนถึง10เมตรนะครับ แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์นะตะกร้าที่2นะย้ำนะตะกร้าที่2จะได้ชุดอุปกรณ์ไปด้วยมี5หัวหรือ6หัวนี่แหละไม่แน่ใจนะครับเป็นพวกเลื่อยพวกที่เก็บผลไม้ตะขอต่างๆนะครับไปประมาณ6หัวนะแล้วก็ได้ด้ามเนี่ยยาวตั้งแต่3เมตรไปจนถึง10เมตรเลยนะครับสำหรับตะกร้าที่2นะแต่ถ้าเป็นตะกร้าแรกนะครับมีเฉพาะด้ามย้ำนะตะกร้าแรกมีเฉพาะด้ามนะครับเข้าไปเลือกดูดีๆนะตะกร้าแรกเนี่ยมีเฉพาะด้ามไม่มีอุปกรณ์และความยาวก็ประมาณไม่น่าจะยาวมากแต่มีหลายขนาดอยู่แต่ยาวไม่ถึง10เมตรหรอกนะครับแต่เป็นตะกร้าราคาถูกพอเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเซียนเอกจะปักไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่างเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ